สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านเจอกันอีกแล้วครับกับช่อง New Channel jp วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆของ สังคมนิยมและกฎหมายของสังคมนิยมแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น มาเล่าสู่กันฟังครับก็เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวชม สินค้าจากกรมราชทัณฑ์ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆก็จะขอพูดถึงเล่าถึงกฎหมาย แบบสังคมนิยมแบบญี่ปุ่นให้ได้ฟังกันครับ กฎหมายสังคมนิยม ก็ แบบไทยๆของเราก็มีนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นจะรู้สึกจะหนักหนักหนักมากเลย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับจะทำให้คนที่ทำผิดเนี่ยรู้สึกกลัว แต่ผลเสียก็มีก็คือคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็จะได้พอรับ ผล ของของการกระทำของผู้ใหญ่ไปด้วยครับ อย่างเช่น พ่อแม่คนไหนเป็น ขโมยขโจรหรือไปลักทรัพย์ไป ค้ายาเสพติดเนี่ยผลก็จะตกถึงลูกถึงหลานนะครับว่าจะโดนแบนจากสังคมนิยมของเขานะครับเช่นอาจจะไปโรงเรียนอาจจะโดน เพื่อนๆที่โรงเรียนหรือว่าไปที่ทำงานโดนเพื่อนที่ทำงาน ที่จะไปทำงานอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะตีตราหน้าว่าเป็นลูกของโจรเป็นลูกของขโมยเป็นลูกของคนยาเสพติด ยิ่งบริษัทที่ทำงานกับเกี่ยวกับการเงินการอะไรต่างๆเขาจะไม่ค่อยรับเลย จะไม่รับครับก็จะโดนสังคมนิยมเล่นงานกันแบบนี้ครับก็คือผลเสียของคนที่ไม่รู้อีเหน่ของคนเป็นลูกเป็นเต้านะครับผม ก็เป็นการกระทำของพ่อแม่แต่ว่าลูกเต้าก็ต้อง ได้รับผลเสียแบบนี้ไปด้วยก็รู้สึกหดหู่ใจเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือพวกดารงดาราที่เขาทำผิดนะครับก็จะโดน แบนจากสังคมนิยมอย่างแรกก็จะไปผิดที่ บริษัทที่ทำงานที่บริษัทที่จัดจ้างก่อนครับเสร็จแล้วก็จะมาโดนสังคมเล่นงานอีก เป็นละลอกละลอกไปก็จะทำให้ เขาต้องหายหน้าไปจากจอทีวีเลย ก็ โดนทั้งโดนจับโดนปรับโดนอะไรต่างๆจากบริษัทที่ว่าจ้างด้วยว่าคุณไปทำผิดสัญญาเขาครับแล้วอีกอย่างก็คือ อย่างนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาจะมีรถประจำตำแหน่งอะไรให้ แต่ว่าก็คือ จากที่ทำงานไปบ้านหรือจากบ้านมาที่ทำงานแล้วก็ไปทำงานในทางราชการของ ทางราชการเท่านั้นครับถ้า ออกนอกเส้นทางไปจากนี้ก็โดนโดนเล่นงานครับอาจจะเหมาเครื่องบินลำ ยี่สิบล้านไปนั่งกินหูฉลาม ไม่ได้ครับญี่ปุ่นขนาดไปมีไปประชุมต่างประเทศอะไรเงี้ยคุณจะไปพักโรงแรมหรูๆแบบห้าดาวเอาเงินภาษีของรัฐไปจ่ายแบบนั้นไม่ได้ครับโดน โดนเล่นงานเลย ก็เคยเจอมาแล้วหลายคนแล้วครับที่ที่นี่ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไปฝึกปรือหรือมีวิชาชีพแบบนี้ก็ต้อง ทำโทษให้หนักเลยครับ ถึงจะมีโอกาสได้เข้าไปงั้นไม่มีสิทธิ์ อ่า ส่วนนักโทษและหูโทษนะครับ อย่างเช่นขี่จักรยาน ใส่หูฟังตอนขี่จักรยาน หรือดูโทรศัพท์ตอนขับรถหรือขี่จักรยานไม่ได้เลยตำรวจเห็นไม่ได้เลยครับโดน โดน อาจจะโดนใบเหลืองใบเตือนหนึ่งสองสามอาจจะโดน ห้ามขับรถกี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไปแล้วก็จะโดนปรับ มั่ง แล้วก็จะโดนเอาไปทำอ่า ทำอะไรเรียกอะไรทำประโยชน์กับสาธารณะ บ้านเราก็จะมีนะนักโทษบ้านเราที่เอาไปลอกท่อมั่งทำอะไรมั่งที่นี่เขาจะเอาไปทำความสะอาดตามถนนหนทางครับเช็ดปัดกวาดเช็ดตาม ราวตามถนนครับราวตามถนนที่นี่นั่งได้เลยครับสะอาดสะอ้าน เอาไว้แคะ แค่หมากฝรั่งเก็บก้นบุหรี่มั่งอะไรมั่งตามท้องถนนนะครับ ก็ที่เห็นสะอาดสะอ้านอย่างนี้ก็ส่วนมากก็จะมาจาก นักโทษลหุโทษที่ผู้คุมคุมไปครับเขาไม่กลัวหนีหรอกครับก็ลองหนีนะครับพวกมีประทับตามีชื่อมีนี่หมดแล้วก็ ไม่รอดหรอกครับเพราะว่า ก็อาจจะตกถึงลูกถึงเต้าถึงอนาคตของคุณได้เลยถ้าถ้าคุณทำแบบนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่มีใครใครหนีกันหรอกครับ นอกโทษไม่หนักก็แค่ไปทำความสะอาด ทำสาธารณประโยชน์แค่นี้เองนะ เอาละครับเดี๋ยวไปพาไปชมสินค้า เอากรมราชทัณฑ์กันเลยครับ ก็มี เยอะแยะมากมายเลย อันนี้เป็นตะกร้าเหมือนตะกร้าหวายบ้านเรานะครับแต่นี่จะใช้ ถักจาก สายรัดพลาสติกของ สายพาเลทนะประมาณนั้นนะครับ ก็แข็งแรงทนทานครับกันความชื้นกันอะไรได้ ราคาสนสนนราคาก็แพงอยู่ครับขายกันแพงอยู่ อันนี้เป็นทาทามิเล็กๆ เพื่อเสื่อเสื่อบ้านเราเสื่อกกต้นกกบ้านเรา เอาไว้ปูนั่งปูทานข้าวมั่งอะไรมั่งครับของใช้จิปาถะ อันนี้เป็น เขียงครับเขียงไม้บางๆ สำหรับ ของญี่ปุ่นจะไม่มีถ้าทำเขียงหนาๆเหมือนบ้านเรานะครับ เพราะไม่ได้ใช้สับไม่ได้ไม่มีลาบอะไรเหมือนบ้านเรานะ อืมแค่แค่หั่นผลไม้หั่นผักอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเขียงแค่บางๆอะไรอย่างนี้ครับ อืม ที่เห็นนั่นเป็นเป็นที่ที่รองนั่งครับ เป็นเก้าอี้รองนั่งนะไม่ใช่ที่น้ำแข็งใสนะ <laughs> อืม เขียงจะบางมาก ก็มีมากมายครับ เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จากกรมราชทัณฑ์อย่างดีครับ ก็สามารถสั่งได้เป็นโต๊ะตั่งเตียงอะไรก็สามารถส่งถึงบ้านได้ ครับ ก็มีมากมายให้เลือกชม